เทคนิคการปั้นแบรนด์ให้ปังที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้สำหรับใครนะคะที่มีแผนในเรื่องของการสร้างแบรนด์แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้แบรนด์ของคุณนั้นเป็นที่รู้จักและปังในเวลาอันสั้นวันนี้เรามาติดตามกันค่ะ ข้อที่ 1 ค้นหาว่าตัวเองชอบอะไร สิ่งนี้นะคะมีความสำคัญที่สุด เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราได้ทำในสิ่งที่เรารักเราก็จะมีความเชี่ยวชาญหรือมีความสุขที่จะอยู่กับมันนานๆ เพราะฉะนั้นสินค้าหรือบริการที่มาจากความชอบและความสนใจหรือหลงไหล เรามักจะทำมันออกมาได้ดีที่สุดค่ะ ข้อที่ 2 สำรวจตลาดและคู่แข่ง ให้เราทำการสำรวจตลาดคู่แข่งว่าคู่แข่งของเรานั้นมีใคร มีจุดอ่อนจุดแข็งอะไร หลังจากที่เราทราบสินค้าและบริการที่เราจะทำแล้ว ก็ให้เราทำการวิเคราะห์ว่าในกลุ่มตลาดสินค้าประเภทเดียวกันนั้น เรามีคู่แข่งเป็นใครบ้าง แล้วก็ให้ดูว่าเขามีจุดเด่นและจุดด้อยอะไร เพื่อที่เราจะได้ทราบแล้วก็นำมาปรับปรุงสินค้าและบริการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ การที่เราทราบจุดเด่นและก็จุดด้อยนะคะ ก็จะทำให้แบรนด์ของเรานั้นสามารถพัฒนาได้ดีกว่าคู่แข่ง นอกเหนือจากนั้นเราก็ควรจะสร้างความแตกต่าง ความเป็นเอกลักษณ์ให้กับแบรนด์ของเราด้วยค่ะ ก็จะทำให้แบรนด์ของเรานั้นสามารถแข่งขันในตลาดได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ 3 วางแผนและลงมือทำข้อนี้นะคะก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆ แม้ว่าเราจะผ่านกระบวนการคิดมาการ analyze ข้อมูลต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะคะ ถ้าเกิดขาดสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการลงมือทำค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะหากเราคิดแล้วเราก็จำเป็นจะต้องทำตามสิ่งที่เราคิดขึ้นมา เพื่อที่แบรนด์สินค้าต่างๆ ของเราจะได้เกิดขึ้นมาเป็นรูปธรรม และก็ประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการได้ค่ะ ข้อสุดท้ายให้ลองสอบถาม feedback จากลูกค้าค่ะ feedback ลูกค้านั้นถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากที่จะทำให้เราทราบว่าผลิตภัณฑ์ที่เราปล่อยออกไปนั้นมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง และเรานะคะสามารถนำข้อดีข้อเสียเหล่านี้นะคะ มาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาสินค้าและบริการของเราให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะสำหรับใครนะคะที่มีความฝันที่อยากจะสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองค่ะ ทางเรานะคะก็มีการให้บริการนะคะในเรื่องของการตั้งชื่อออกแบบโลโก้และออกแบบแพคเกจจิ้งตามหลักฮวงจุ้ยค่ะ ซึ่งสามารถติดต่อเรานะคะได้ตามช่องทางนี้ค่ะ